สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับกระผม WinzY มาวินมาแวะนะครับก็จะมาบอกต่อถึง meta หูฟังในสมัยนี้นะครับที่ผมเลือกก็ต้องเป็นหูฟังที่ดีที่สุดนะเพราะว่าผมก็เป็นนักพากย์นะต้องใช้เสียงต้องการมีมอนิเตอร์นะครับในหูนะครับที่เราไว้ใจได้นะครับนั่นก็คืออยากจะแนะนำเลย beyerdynamic ครับ MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะก็จะเป็นหูฟังที่ผมใช้อันนี้คือเสียงจริงเลยนะอ่าเสียงที่ใช้จากไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยแพ็กเกจนะครับมาเป็นกล่องปุ๊บปั๊บนี่ MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เนี่ยก็แบบนี้นะครับเนี่ยก็จะมีการรับประกัน สอง ปีนะ แล้วก็เป็นหูฟังที่ให้เสียงบอกเลยว่าเป็น high-end มากๆ คือแยกทุกอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงเล่นเกมอันนี้เหมาะกับเกมแบบ เอฟ พี เอส อ่าคือเกมยิงต่างๆเนี่ยนะมันจะแยกซ้ายขวาชัดเจนมากเออผมฟังแล้วแบบบอกเลยว่าประทับใจนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของรายละเอียดเสียงต่างๆที่เราได้ยินชัดขึ้นหรือจะฟังเพลงก็ได้นะครับผมฟังเพลงแนวร็อกอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงแบบ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังแบบหูฟังธรรมดานะมันจะแบบไม่ได้ยินเสียงพวกนี้ชัดเจนสักเท่าไหร่อย่างเสียง trap เสียงตัวปกติแล้วยินเสียง snare ใช่ไหม เสียงแบบ เขาเรียกอะไรนะดังตึบตึบตึบแบบพร้อมกับเบสตลอดเวลามันเลยแบบมันอาจจะดูกลมๆไปแต่นี้ดูดีมากๆนะครับและนี่ก็เป็นการนะครับกลับมาของหูฟัง gaming ครับจากแบรนด์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ beyerdynamic นะครับ จริงๆอ่ะนอกจากหูฟังที่ผมประทับใจแล้วนะอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเคยใช้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวไมค์ด้วยเออแล้วก็เรื่องของมอนิเตอร์นะครับ ของหูฟัง beyerdynamic ก็ไว้ใจได้คือได้ยินเสียงชัดทุกย่านเลยนะครับ อ่าก็อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีหูฟังที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีไมค์นะซึ่งไมค์เนี่ย ชัดมากนะผมลองอัดดูแล้วคือเอ่อเดี๋ยวจะให้แยกอีกคลิปหนึ่งนะเออเรียกว่าอีกช่วงหนึ่งที่แบบเอ้ยผมลองอัดว่าแบบ แบบเฉพาะเสียงอย่างเดียวอ่ะมันเป็นยังไงยินดีต้อนรับเข้าสู่ Headset Spotlight meta นี้ผมเลือกหูฟังที่ดีที่สุด beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็จะมีตัว สำหรับ ต่ออันนี้ที่ผมใช้คือเป็น ยู เอส บี เอ้ยเอ่อ ยู เอส บี ซี อ่าจะเป็นหัวแบบนี้นะครับหัวแบบนี้ นี่แต่ว่าปลายเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี แต่อันเนี้ยเป็นที่เขาให้มาด้วยคือ ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นหัวแบบหัวแจ็คสี่ pin นะครับ อ่าแล้วก็เวลาใช้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใช้กับคอมเนี่ยก็ต่อ ยู เอส บี ก็ได้ หรือจริงๆจะจะต่อแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่าแต่ที่มามาเป็นหัวสี่ pin เนี่ยอ่าข้อพิเศษคือมันใช้กับมือถือได้ นะครับนี่มือถือนะแต่ว่าถ้าแบบมันเป็น iPhone เงี้ยเออมันก็ต้องมีตัวแปลง จาก Lightning ที่จริงๆมันมีแถมมาให้อยู่แล้วเนี่ยเสียบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เสียบปั๊บ นี่มันสี่ pin อ่าแล้วก็เราก็ใช้เนี่ยเสียบในหูฟัง ก็จะใช้ได้ทั้งไมโครโฟน และก็ตัวของหูฟังเลย ซึ่งมันดีมากๆนะอ่าบางทีแบบ เออเราไปตามงาน ที่มันเสียงดังหูฟังตัวนี้ช่วยเก็บเสียงได้พอสมควรเลย เออแบบงานเกมหรือว่างานแบบที่มีเสียงดังๆ แล้วเราต้องการสมาธิในการฟัง เออแบบเราอาจจะไม่ได้ใช้ไมโครโฟนก็ได้แต่ว่าเราต้องการรายละเอียดเสียงในช่วงนั้นอ่ะเออแบบอยากจะฟังเพื่อเรื่องงานเรื่องอะไรพวกเนี้ยบอกเลยว่าดีเยี่ยมเยี่ยมมากๆนะฮะก็ขายแล้วตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะตามลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับนี่ beyerdynamic ครับ MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะแนะนำเลยขนาดผมใช้และยังประทับใจถ้าอยู่ในมือคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีหูฟังในการพากย์หรือทำงานสักตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้อยู่ใน meta สมัยนี้เลยเนี่ย meta แปลว่ากระแสกระแสหูฟังนี้ผมบอกเลยรับประกันได้ เยี่ยมยอด beyerdynamic ครับ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับ หรือนะครับจะมีอะไรนะครับเกี่ยวกับ beyerdynamic มานะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้กระผม WinzY ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ